เดินมาแล้วก็สะดุดตา หัวตัวนี้ อีซูเดก้า น่าจะเป็นรถแต่งมาจากทางประเทศญี่ปุ่นนะตัวนี้ ข้างนอกไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน สวยมากเลย มองทะลุเข้าไปก็สวย ไปดูทางใน ข้างในกัน โอ้โห เขาหุ้มเป็นยังไงวะ กำมะหยี่ ดูสิ แต่ทำไมเบาะมันถึงไม่หุ้มกับพรมอ่ะ เขาออกเลย โอ้ย สวยมากครับ ถึงจะเก่าแต่เราก็แก้ไขได้นะหัวนะ หุ้มได้ดีอยู่นะ เขาตัดผ้ากำมะหยี่ใส่ทีละชั้นทีละชั้น ทำดีอยู่นะสวย ดูประตูฝั่งคนขับ หัวติดเครื่องอยู่เลยครับเนี่ย 6HK1 มันยังพอแก้ไขได้อยู่นะ กำมะหยี่พวกนี้มันหายากเลย หัวแต่งๆแบบนี้มีอีกไหม เดินดูก่อน หัวที่แต่งสวยๆ เอ้ยนี่โรบอคอป3ใบปัด ยกไปเปลี่ยนใส่เจ้าเบนเทนดีไหมเนี่ย รีวิวลงเพจอ่ะ หัวเหลืองๆอ่ะเปิดเบื้องข้างในมัน ถ้าเอาไปใส่เจ้าเบนเทนนี่ เราสบายเลยนะ ตัวเนี้ย เราก็จะได้เป็นโรบอคอป ในคราบของเบนเทน อุ้ย เดี๋ยวเดินหาดูก่อน เดินหาดูอีกสักหนึ่งตัว โรบอคอป หัว3ใบปัด อู้นี่ไง FB อู้ตัวนี้ ของแต่งเพียบเลย พาด ตัวนี้หัว10 ล้อครับ แม่ โอ้ ของดีมักจะมาซ่อนอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอยากได้แต่ว่า นวมพวงมาลัยชุดหุ้มเบาะ เซียงกงสภาพนี้ก็มีหลายพันนั่นนี่ สวยครับ ของดีๆสวยๆมักจะมาแอบมาซ่อนอยู่อย่างนี้แหละ หัวโรบอคอป3ใบปัด โรบอคอป3ใบปัดจะมาอยู่ทางนี้นะ เนี่ย เป็นหัว FB โอ้บริษัทนี้ มีแต่เบาะแต่งๆไหมทุกคนนะมาดูสิ เบาะแต่งๆสวยๆทั้งนั้นเลยไหม ตัวหุ้มไหม อันนี้เป็นแค่ที่พักพิงพนักพิง แล้วไปดูคันต่อไปแต่งหรือเปล่าวะ พวกนี้จะเป็นโรบอคอปพวกหัวใหญ่6 ล้อยาง9มั้งไง โอ้ แน่นเอียดเลย โอ้ดูดีหัวนี่ไหม เหมือนในไอรอนแมนเลยวะ FV นี่ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ บริษัทรถมาจากประเทศอะไรวะ สวยอยู่ดิ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 5-6 หัวแต่ภายในมันก็ เป็นเบาะแต่งมา ของประเทศอะไรไม่รู้ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะ เป็นรถญี่ปุ่นหรือรถอะไร แต่กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะทุกคนนะ เนี่ยปรับไฟฟ้าเลย นั่นก็ปรับไฟฟ้า คันนี้ล่ะ คันนี้ไม่เป็น คันนี้เป็นแค่ไล่ฟ้า หัวอะไรจะแบนแต่อย่างนี้เลย ฟูโซ่ทำไมมันหัวแบนแท้ แต่ด้านหน้าใหญ่ ขากระจกไหม จะใหญ่ไปไหนเนี่ยขากระจกอ่ะ ปาด อยากดูบิ๊กทัมคันนี้จังเลย ดูดีทรัค ภายในสวยหรือเปล่า โอ้เปิดยากจังเข้าไปยาก ดูตัวกับประตูแล้วมันคนละไซส์เลย โอ้ ไม่ไหว มุดเข้าไม่ไหว ตัวใหญ่เกิน กระจกหลังนูนจีก้าตัวนี้สวยมาก โอ้โห เอ้ ขากระจกชุดนี้ต้องมีประมาณเกือบ 20,000 นะเนี่ย หลังนูนครับ ครบเลยครบเซตเลย ขาเลด บานเต่าเลด ครอบกระจกฝานูนสองหมา ฝั่งนี้ครบเลยครับเซตนี้ โอ้โห หายาก ถ้าเขาไม่ถอดก็คงจะไม่ได้ ครอบครองแน่นอน หัวเดก้าตัวนี้ก็สวยนะ มีสูตรเดก้า2ใบปัดนะครับตัวนี้ หัวตรงรุ่น หัวตรงรุ่นบ้านเรา สวยสวย ตัวนี้ภายในเป็นสีน้ำตาล น่าจะเป็นรุ่นเก่า ตัวหนังสือใหญ่ไหม ตัวหนังสือใหญ่ครับ ถ้าเป็นภายในสีน้ำตาล ตัวหนังสือใหญ่หัวเบาะแบบถอดได้ นี่ครับโรบอคอป3ใบปัด เนี่ยเอาไปใส่เบนเทนน่ะ เนี่ย เอาไปใส่เบนเทนนี่สวยเลยนะ คือมันจะเป็นหัววางกันได้กับเบนเทนเลยนะตัวนี้นะ เป็นหัวโรบอคอปเลย อยากได้อยู่ อีสุ115ก็มี ตัวนี้115ติดเครื่องหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีเครื่องด้วยเป็นรถโม่ปูนด้วยนะ คล้ายๆกับเป็น เอาไว้โม่ปูนด้วยนะนี่ ใครที่หาอยู่เป็นรถโม่ปูนอ่ะ เครื่อง6สูบครับ195โอเค ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ